สวัสดีครับนี่ลุงดำน้ำพามาดูต้นตาลสุพรรณบุรีนี่ ต้นตาลแถวนี้ก็เยอะนะครับ อยู่ปนกันนาข้าว นะครับ ปลูกปนกันนาข้าวยาวไปนู้นฝั่งนู้นนาข้าวแล้วก็ปลูกเป็นแถวไปนู้นไปนู้นนะทางตรงแล้วก็มาตรงนี้ โอ้เป็นเลยร้อยต้นเลย สมมากสมัยก่อนนี่ เขาจะไม่ให้ ทะเลาะกันนะครับ เขาก็เลยปลูกต้นตาลนี่ กั้นเขตใครเขตมัน ฝั่งนี้ของกูฝั่งนี้ของมึงอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ทะเลาะกัน นี่ และที่สุพรรณบุรีนาข้าวก็มีพวกตกปลาเยอะ นะครับตกปลา หาปลาต่างๆนะครับนี่มีต้นตาลเยอะแต่ต้นตาลสุพรรณบุรีนี่เขาไม่ทำแบบ ตาลโตนดหรือน้ำตาลเมาอะไรที่เหมือน หรือน้ำตาลที่ทำมาจาก งาของไอ้ต้นตาลนะ นี่เขาทำมาแล้วก็เลยบอกว่า เขาไม่ทำงาตาลมาอย่างเงี้ย ทำงาตาลมาอย่างเงี้ย ทำงา ทำงาตาลมาอย่างนี้ทีนี้เขาก็จะเป็นพวก เขาปลูกไว้กินลูกกินอะไรเฉยๆนะครับ กินลูกกินอะไรหล่นแล้วก็ทำขนมตาลนี่ครับ แต่เขาไม่ทำน้ำตาลคือคนทำก็ เขาเรียกว่า ไม่มีใครทำแล้วนะครับ นี่ก็ แต่ก่อนเคยถามเขาว่ามีคนทำบ้าง เดี๋ยวนี้คนทำก็ เลิกทำแล้วก็ อายุมากขึ้นแล้วไม่มีใครทำ ก็เหลือต้นตาล ต้นตาลตอนนี้ขึ้นไปสำหรับเอา เอาลูกที่เป็น ตาลเลยเอาไปขายแล้วก็มีคนรับจ้างขึ้น แล้วก็นี่ลูกตาลแบบนี้ จ้างขึ้นขายกัน เป็นลูกตาลแล้วก็ขึ้นเป็นคอคอไป ปีเท่าไรก็ว่ามา หรือบางคนก็ มาดูตาลต้นไหนก็เหมากันไป นะครับตอนนี้ช่วงตาลสุก โอ้ตาลคอนี้ ไอ้คอนี้ตรงไกลๆที่ให้ดูนั่นนะ สุกแล้วครับนี่สุกแล้วก็หล่นเต็มต้นเลย นี่ หล่นเต็มต้นเขาก็เอาตาลพวกนี้ไป พอหล่นมาเขาก็เก็บไปทำขนม ตอนนี้ขนมตาลก็ยังเหลืออยู่ ทำกันอยู่ขนมตาล นะครับไม่ว่าขนมตาลห่อโดยใบตาลหรือห่อโดยใบตองก็มี หรือทำเป็นขนมตาลฟูก็มี นะครับตอนนี้ จากเคยทำเป็นตาลโตนดคนรุ่นเก่าก็หายไป นะครับนี่ และตาลก็หล่นมาบางทีก็งอกเอง วางทิ้งๆไว้ฝั่งนู้น วางทิ้งๆไว้ฝั่งแล้วก็ กองกองไว้ พองอกเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกต่ออีกทีนึง หรือก็เอาพวก จาวตาลเขาเรียกจาวตาลเอาไปทำ เชื่อมเชื่อมเชื่อมจาวตาลอีกทีเนี่ยอย่างนี้ เขาเอาไว้อย่างนี้พอถึงเวลาฝนตกใส่มันชุ่ม แล้วเขาก็มันจะงอกตาลมันจะงอก งอกเสร็จแล้วก็เกิดจาวตาล เขาก็จะผ่าไปทำกันเชื่อมอีกที นี่ครับนี่ ที่ล้อมๆไว้นี่เขาเรียกว่า กันงัว ต้นตาลก็มีหลายต้นสิ่งสำคัญก็คือนี่ต้นตาลก็มี นี่ที่เราเห็นที่สุพรรณบุรีต้นตาลก็มีพวก พวกอะไรลังนกกระจาบสวยๆสามสี่ลัง นะครับต้นนี้มีสามลัง สามลังสี่ลัง ต้นนี้ก็เลยไปนิดหน่อยก็มี นี่ครับฝั่งนี้ ลังนกกระจาบนี่ นกเอี้ยงบิน นี่ รังนกกระจาบนกเอี้ยงเต็มไปเลย นะครับ แต่สิ่งสูญหายก็คือ สุพรรณบุรีที่อู่ทองนี้เขาก็ไม่ทำน้ำตาลแล้ว นะครับ ทุกทีเคยถามเขาว่า คนทำยังไงคนทำก็เลิกลาไปแล้ว คนรุ่นใหม่ก็ไม่เอาด้วย โอ้โหพอมาดูฝั่งนี้อันนี้สี่ลัง สามลังสี่ลังเอามาตรงนี้สี่ห้าลังหกลัง สิบกว่าลังแล้วนี่ นะครับนี่ แต่ตาลตาลตัวนี้เป็นตาลตัวผู้นะ นี่ตรงนี้อีกทีนึง นะครับ ต้นตาลเจอ เจอพวกเอ่อลังนกกระจาบสวยๆด้วย นะครับ นกกระจาบต่อยาวแต่ใบตาลมันเหนียวมันอยู่นาน นะครับนี่ แต่เสียดายอย่างหนึ่งลุงดำเสียดายก็คือลักษณะว่าการทำตาล หรือ ทำน้ำตาลเมาหรือทำน้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลที่ทำมาจากมันจะมีน้ำตาลที่ทำมาจากต้นตาล และน้ำตาลที่ทำมาจากต้นมะพร้าวก็มีนะ เออแต่ความหวานน่าจะต่างกัน ลุงดำก็ไม่มีความรู้ด้านนี้รู้แต่แต่ว่ามันหวานนุ่มๆนะ นี่มาดู โอ้ลูกตาลหล่นทิ้งเป็นว่าเล่นเลยครับ ตามเชิงนี่เต็มเลย ตามไร่หญ้าก็มี นะครับ เต็มเลย โอ้โหตรงนู้นก็เยอะ ตรงนู้นเข้าไปก็ยากลำบากมันเป็นร้อยร้อยต้นเลย ถ้าทำต้นตาลถ้าสี่ห้าแปลงนี้ ทำตาล น้ำตาลสมัยก่อน ผมว่าจะหอมมากดู ตอนนี้ก็มีมูลค่าเพิ่มมากกว่าไอ้ ตาลที่ทำมาจากอ้อยนะ กลิ่นหอมมันจะต่างกัน กลิ่นหอมกลิ่นของ ทำมาจากต้นตาลหอมอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นหอมมาจากอ้อยอีกอย่างหนึ่ง และกลิ่นหอมที่มาจากมะพร้าวอีกอย่าง นะครับตอนนี้ก็คือ วันนั้นได้ยินว่าน้ำตาลของมะพร้าวน้ำหอมอะไร หอมกว่าที่สุดผมก็ไม่รู้นะ มันเป็นอ่าให้ผู้เชี่ยวชาญก็ตัดสินอีกที นะครับเป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งก็ได้หรือจะเป็นเรื่องจริง นะครับให้ผู้เชี่ยวชาญเขาพิสูจน์นะครับลุงดำก็ไม่รู้จริงๆแต่รู้ว่าต้นตาลที่สุพรรณบุรี มีเยอะเหมือนกันครับนู้นเต็มเลย โอ้โหไม่รู้มาจากไหน คนโบราณนี่เขาก็ดีนะ เขากลัวจะทะเลาะกันกลัวพี่น้องจะแตกแยกกัน เขาปลูกเป็นคันแดน นี่คันแดนของกูนะนี่ของมึงนะต้นตาลเป็นกองกลางนะ กองกลางเป็นตอนกลางเออมึงอย่ามาล้ำกูกูจะไม่ล้ำมึง แต่ต้นตาลดีอย่างหนึ่งคือมันไม่เป็นร่มเงา นะมันสูงพุ่มไปนี่ ถ้าปลูกต้นอย่างอื่นที่เป็นพุ่มๆอย่างนั้นนะ ต้องตัดต้องลิทุกวันแต่ต้นตาลมันสูงปลูกอะไรก็ได้แดดส่องถึงตลอดเวลา ข้อดีของเขานั่นนะ นะ บางคนก็ปลูกตาลเนี่ยเขาบอกว่า แปดเมตร แปดเมตรปลูกต้นหนึ่งแปดเมตรปลูกอีกต้นหนึ่ง จะพอดีนะถ้าปลูกติดติดกันเขาว่าไม่ดี นะมันแย่งอาหารกันและต้นก็ไม่สวยมันจะเกะกะกันใบจะซ้อนกัน นะครับเขาว่าอย่างนี้ โอ้ตรงนู้นก็มีตรงนี้นะ ให้ดูก็ลอกกินกินลูกตาลก็มีครับนี่ รอยเขาลอกกิน กินของเขาก็จะปล่อยเขาลอกกัดนี่ดูง่ายๆ ถ้าเขาลอกกัดนี่มันจะเป็นฝอยๆอย่างนี้นะ นี่ผมจะให้ดู นี่ นี่ต้นนี้ก็ลอกกัด ลูกตาลที่เราส่องตรงนี้ปุยๆอย่างเงี้ยนะก็รอยก็ลอกกัดนี่ เห็นไหมครับนั่นรอยก็ลอกกัดตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้เนี่ยรอยก็ลอกกัด เออเขาลอกกัดแล้วกินความหวาน ของตาลเสร็จแล้วก็กัดกัดมันก็ร่วงตุ๊บตับตุ๊บตับมา เออ ดูดูมันก็แปลกๆดี แค่นี้นะครับจากลุงดำครับตาลสุพรรณบุรี นะครับสวัสดีครับ